สวัสดีครับผมวี BIGBoat มีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะเล่นเรือนะครับ ก็คือที่จอดอย่างที่ผมเพิ่งออกมานี่ก็คือ Heaven หกเก้า นะครับ ก็จะเป็นที่รับฝากเรือ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็น เอส บี เอ็น Boat Club นะครับ ก็จะเป็นที่รับฝากเรืออีกที่หนึ่ง แล้วก็ที่กำลังมีกระแสเลยก็คือ เอ็น บี ซี นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกัน ก็เป็นที่รับฝากเรือเหมือนกัน ที่รับฝากเรือพวกนี้นะครับ เขาจะเรียกกันมาว่า ramp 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 ก็คือที่ลงครับ ส่วนโลงก็คือที่รับฝากจอดนะครับ แต่ว่ามันยังมีอีกคำหนึ่งที่ทุกคนที่จะรู้จักก็คือมารีนานะครับ อย่างเช่นโอเชียนมารีนาอ่าวปอมารีนามารีนาก็คือที่จอดเรือที่มันสามารถจอดเรือใหญ่ๆได้ครับ เอาเรือยอชต์มาจอด ซึ่งที่เรามีกันอยู่จอดเรือยอชต์ไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไปดูมารีนาในเจ้าพระยานะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดตัว เดี๋ยวผมไปรับพี่อู๊ดก่อนนะครับ แล้วก็จะให้พี่อู๊ดช่วยอธิบาย เพราะว่าพี่อู๊ดเนี่ย อย่าง เอส บี เอ็น Boat Club เนี่ยนะครับ พี่อู๊ดก็เป็นคนเริ่มสร้างมาตั้งแต่ยังเป็นดินอยู่เลยนะครับ ยังเป็นกระต๊อบอยู่เลยนะครับ แล้วก็พัทยาวอเตอร์สปอร์ตเขาก็เป็นคนค่อยๆสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่อู๊ดจะมีความรู้เรื่องการสร้างมารีนาแล้วก็ที่รับฝากเรือเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปรับพี่อู๊ดกันก่อน แล้วค่อยคุยรายละเอียดกันตอนนี้ผมอยู่กับพี่อู๊ดแล้ว เมื่อกี้ผมเกริ่นว่าพี่อู๊ดเนี่ยเป็นคนสร้างไม่ว่าจะ เอส บี เอ็น พัทยาวอเตอร์สปอร์ต มีไหนอีก บัดดี้
บัดดี้สยามมารีน่า
สยามมารีนาแต่อันนี้ต้องพูดว่าสมัยเมื่อสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว
นะ เพราะว่าผมเจอพี่อู๊ดครั้งแรกก็คือผมไปเจอที่ เอส บี เอ็น
เออ
นะครับ ผมไปซื้อเครื่องกับพี่อู๊ดแล้วก็เจอกันวันนั้น
โดน
ยังเป็นกระต๊อบอยู่
โดนกูหลอกขายเครื่อง
เออ
พูดง่ายๆเลยจำกันแม่น
นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้อย่างนี้พี่อู๊ดคำว่า ramp ramp ก็คือที่ลงเรือ
ใช่
นะไอ้ทางลาดๆเนี่ยเขาเรียกว่า ramp แต่ที่จอดเรือเขาไม่ได้เรียก
อ่า
ramp เขาเรียกเป็นโรงจอดเรือ
ลงจอดเรือต้องแยกกัน
นะครับ ต้องแยกกันให้ดี
ลงเก็บเรือ
อ่าโรงเก็บเรือ
หรือถ้าฝรั่งเขาเรียกอะไรอะ storage boat
อ่า แต่ตอนนี้วันนี้ผมจะพาไปดูมารีนาซึ่งต่างจากโรงเก็บเรือนะครับ
อ่า
อย่างเช่นโอเชียนมารีนาเห็นป่ะ
ฮะ
อ่า มันจะมีจริงๆคำว่ามารีนาเนี่ยมันควรจะต้องเป็นสถานที่ที่มันใหญ่โตสามารถจอดเรือยอชต์จอดอะไรอย่างนี้ได้
ใช่
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรพี่วุฒิพวกสายปลั๊กชอปลั๊กอะไรที่สิ่งอำนวยความสะดวกลงไปให้
เขาต้องมี ใช่เขาต้องมีสายเสียบชอ
อ่า เสียน้ำ
มี เติมน้ำอ่าแล้วก็ต้อง
อ่า
docking อ่ะที่เขาจอดเนี่ยจะต้องมีคริสที่ผูกอย่างดีอ่า
อ่า อ่า อ่าก็คือสร้างความมั่นคงให้กับเรือ
ใช่อันนั้นก็คือกรณีที่เรือใหญ่ที่มันไม่ได้เอาขึ้นเอาลง
อ่า
เหมือนพวกแรม
ใช่
อ่ามันจะจอดอยู่ในน้ำซะส่วนมาก
อ่า ฮะฮะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงที่พี่อุ๊ดพูดมานะครับ คือไอเรือใหญ่เนี่ย ในเจ้าพระยาเนี่ย มันจอดไม่ได้ ตรงเนี้ยคือเรือด่วนเรือด่วนไปเรือด่วนมาในคลื่นซัดเละเทะหมด
ใช่ไม่เหมาะด้วยเพราะว่าน้ำอ่ะมันขึ้นลง
อ่า ได้มีน้ำขึ้นลงแล้วมันถ้าเราจอดอยู่ริมฝั่งมันตื้น
ตื้น
นะครับอย่างที่จอดเรือยอชต์อย่างเงี้ยพี่อุ๊ดความลึกมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า อ่าอย่างตามมารีนาโอเชียนอ่ะน้ำต่ำสุดเนี่ยต้องมีประมาณสองเมตรห้าสิบ
อ่า อ่า สองเมตรห้าสิบถึงจะจอดเรือยอชต์ได้นะครับเรือยอชต์มาอยู่ท้องมันอยู่เท่าไหร่ประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่า
แล้วแต่ไซส์
อ่า
แต่น่าปลอดภัยที่สุดเพราะมาเรือยอชต์เนี่ยจะมีทั้งหางเพลา
อ่า
อ่าหางที่เป็น ไอ พี เอส ที่วีเคยออกรายการอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
อ่านั่นนะก็คือระยะปลอดภัยมันต้องเกินเมตรห้าสิบถึงสองเมตร
อ่า ครับและ
นั่นคือระยะปลอดภัยนะ
อ่าแต่ว่าอย่างหนึ่งคือโอเชียนมารีนามันไม่มีคลื่นนะครับเพราะว่ามันมีกำแพงกันคลื่นอยู่
อ่ามันมีเขื่อน
อ่าแต่ถ้าเป็นเจ้าพระยาเนี่ย มันมีเรือวิ่งมีคลื่นมีลง
เรือสวนไปสวนมา
อ่าสองเมตรห้าสิบเอาไม่อยู่นะครับเวลาตกท้องคลื่นอย่างเงี้ย เรือมันจะกดลงไปอย่างนี้
ก็คืออ่าใช่ที่วีตกท้องก็คือพูดง่ายๆเดี๋ยวเขาจะงงเรือมันโยนเวลาขึ้นมามันโยนขึ้น
อ่า อ่า อ่าแล้วก็ลงตรงเนี้ยตอนเนี้ยมี
แล้วก็ลงไอตอนเนี้ยแหละ
อีกตอนอีกตอนลงเนี่ยมันจากลงจากสูงถึงต่ำเนี่ยมันมีแรงกดด้วยนะ
ใช่
นะครับเพลาเพลหางเหิงไปจากจะไปหมด
ไปหมด
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆเลยเรือจอดอย่างเงี้ยสมมติเรือใหญ่เนี่ยจอดก็ต้องจอดแปะๆอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเนี่ยพี่วุฒิส่วนมากเรือใหญ่ก็จะจอดแปะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แล้วเวลา เรือโดดมาขึ้นเรือโดดมาก็จะซัดข้างๆแล้วก็จะแทกโป๊ะ
ก็จะกระแทกโป๊ะ อ่ากระแทกนี่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ากระแทกเรือกระแทกนะ
อ่า
หมายถึงว่าอ่าเขาก็จะมีลูกทุ่น fender กั้นไว้
อ่ามี fender กั้นไว้แต่ว่ากระแทกนานๆมันก็มันก็โยนเอาง่ายๆอ่ามันจะไม่นิ่งเหมือนโอเชียนมารีนา
มันก็โยน ใช่แล้วโป๊ะเนี่ยมันก็จะพังเอาด้วยอ่ะ
นะครับ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเจ้าพระยาเนี่ยหามารีน่าไม่ได้แต่วันนี้แต่วันนี้ เรามีนำเสนอมารีน่าเป็นที่แรกของเจ้าพระยานะครับผมดีใจมาก เกี่ยวอะไรกับผมไหมเนี่ยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่
ดีไม่ดีดีใจ
ดีใจไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะ
เออคือดีใจก็คือเราเราเห็นเห็นความเจริญเติบโต
ใช่ผมกำลังจะพูดอย่างนี้
ตังค์อะไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> ต่อไปต่อไปที่ผมพูดคำว่าดีใจก็คืออย่างนี้พี่อุ๊ดมันจะมีผลกับการท่องเที่ยวคือเรือยอชต์เข้ามาเที่ยวได้แล้วก็เข้าไปถึงอยุธยาเข้าไปถึงอะไรความเจริญมันจะเข้ามา
มันมีการสัญจร
อ่า
อ่า
นะครับการท่องเที่ยวจะดีขึ้น
จะจะ พีคขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้มันมีโรงแรมด้วยเหรอใช่ไหม
มีมี
มีโรงแรมด้วย
มีคอนโดมีโรงแรม
โอ้โห
นะครับโครงการใหญ่
ครบตีกอล์ฟ
มันมีถึงโรงพยาบาลพี่อุ๊ด
เฮ้ย
ที่เนี่ย
โอ้ย
อ่าไม่ต้องกลัวตาย
ฮะ
ไม่ต้องกลัวตาย
ไม่ต้องอ่าพร้อมหมดถ้าอย่างนั้น
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปดูกันไปเดินทางเลยครับ
ครับ
ปทุมธานีนะครับริเวอร์เดลมารีนาไปดูกัน เราก็มาถึงแล้วนะครับปทุมธานีริเวอร์เดล
เฮ้ยสวยว่ะ
ต้องบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากพี่อุ๊ด
ด้วย
แล้วผมแว่วๆมานะพี่อุ๊ดนะค่าจอดไม่ได้แพงกว่าแรมธรรมดาคือแพงกว่าแต่ว่าไม่ได้แพงจนแบบโอเวอร์แบบ ฟุตละห้าร้อยเงี้ยไม่ใช่
เหรอ
เออไม่ถึงแล้วลงทุนเนี่ย เป็นร้อยล้านนะ
โอ้ย แม่งใหญ่ขนาดนี้ชิป และโอ้แรมที่แบบทั่วๆไปนี่
นี่นี่นี่ดูเรามาจอดนี่เขาเปิดประตูเลยนี่คือประตูกันสวะ
โอ้โห
นี่นี่มีพนักงานเปิดประตูเลยเห็นไหม
เหมือนมารีน่าเลยเว้ย
อ่าโอ้โหผมชอบแท่งนี้มากเลยพี่อุ๊ดที่มันยื่นออกมาในน้ำเนี่ย ใหญ่มาก จริงๆแล้วนะครับพี่อุ๊ดตรงนี้จำได้ไหมมันเป็นดินนั้นเนี่ยที่เขาพายอยู่อ่ะ
ใช่
นี่คือเขาขุด
เมื่อก่อนเนี้ยตอนพี่มาดูอ่ะมันคือคือตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าที่งอก
อ่า อ่าที่งอก
มันจะ มันจะโอ้โหเวลา
เวลาน้ำแห้งเนี่ยคือเป็นดิน
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือยอชต์พี่อุ๊ด ดูความอลังการโป๊ะสำหรับ
โป๊ะ โป๊ะเป็นโป๊ะปูนเลยอ่ะ
เป็นโป๊ะปูนนะครับความลึกตรงนี้ที่ผมบอกนะครับที่ว่าจะจอดเรือยอชต์ได้นะครับเนี่ยดูจิ
สองจุดเก้า
นี่สามแล้วพี่อุ๊ดเนี่ยสองจุดเก้าสาม
เชือกหัวมี สามสาม
เรือยอชต์สบายสบาย
วี
ฮะ
อันนี้คือน้ำลงนะ
เออ
อันนี้คือน้ำอันนี้คือน้ำลงนะวีถ้าถ้าถ้าเห็นที่เสานะเห็นไหม
ถอย เออเออเออนี่
แสดงว่าเขาขุดลึกมาก
ขุดลึกขุดลึก
ย้อนนี่ก็คือน้ำลงสุดเนี่ยสามเมตรเนี่ยสบาย
อ่า
ซึ่งมารีน่าใหญ่ๆเนี่ยน้ำลงสุดเนี่ยยังพี่เคยจับดูยังมีประมาณ อ่าสองเมตรนิดๆแล้วไอเนี่ยแม่งดี
อืม
เวลาคลื่นมานะวี
มันกันคลื่น
อ่ามันมันถูกซอฟเข้ามา
คลื่นต้องพูดว่าคลื่นไม่ใช่คลื่นใหญ่เหมือนทะเลนะครับคลื่นก็คือคลื่นที่มาจากเรือ
ขึ้น อ่า
วิ่งไปวิ่งมา
คือถ้าจอดนอนนี่ก็สบายนะมันสะอาด
ใช่ผมถึงบอกพี่อุ๊ดเมื่อกี้ไงว่าถ้าท่านเจ้าของเรือนะครับที่เคยจอดอยู่โอเชียนแต่ว่าเอ้ยอยากจะเอาเรือมาอยู่ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยนะครับบ้านอยู่กรุงเทพบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอามาจอดอย่างเงี้ยแล้วก็ แหมจะพูดคำว่าเอาเมียอยู่บ้านแล้วตัวเองมาอยู่เรือยอชต์
เออ
นะครับอันนี้ชี้แนวให้ชี้แนวให้ เป็นได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกว่ามานอนในเรือได้ ขับเรือเล่นได้โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปถึงพัทยาวิ่งไปถึงไกลๆ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วความเจริญมันจะมา
อืม
ใช่ป่ะร้านอาหารแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆขึ้นมา
มันอ่ามันจะมันจะเกิดเรื่องราวเอ่อเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องโอ้มันจะอีกเยอะนะ
ใช่ อย่าลืมไอ้เรือยอชต์มาจอดเนี่ย คนรวยนะ คนมีตังค์นะไม่ใช่ตังค์ธรรมดาจะตังค์เยอะด้วย
แล้วมัน แล้วมันจะเปลี่ยนนวัตกรรมเลยมันจะเป็นกลายกลายเป็นสีสันของของของประเทศไทยเลย
ใช่คือ สมัยเนี้ยเจ้าเจ้าพระยาเอาง่ายๆว่าเรือยอชต์ที่วิ่งไปวิ่งมาไม่เยอะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีวิ่งกันให้เกลื่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะครับมา คุณโอเล่กับ คุณเบนมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเรามาพบ รู้จักกับคุณเบนนะครับ กับคุณโอเล่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตนะครับผมเอ่อปริญญาวิเชียรสารนะครับชื่อเล่นโอเล่
ครับผม ครับ
อืม
ครับ
เอ่อทำหน้าที่ดูแลเอ่อท่าเทียบเรือของ Riverdale Marina นี้
ครับ
โอ้นี่คือถ้าเรือเข้ามาจอดนี่เราโทรหาคุณโอเล่เลยอะ
ได้เลยครับยินดี
ใช่ไหมวี
เลย
ครับผม
ครับผม
อื
ใช่ครับ
ม
อืม
เพราะเรามีที่จอดเรือทั้งเป็นที่ในน้ำแล้วก็บนบกแล้วก็ในโกดังด้วยนะครับ
บนบก
อืม
ครับผม
เก็บเรือให้ครับ
อย่างกรณีเรือยอชต์มานี่ก็โทรมาบอกคุณโอเล่
ได้เลยครับผม
อ่าฮะ
ล่วงหน้า
อืมขออนุญาตนะครับอันนี้คุณเบนนะครับผมเป็น Harbor Master ของ
อ่ะ ครับผม
Riverdale Marina ครับ
อืมอืม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี อันนี้ผมอยากให้คุณโอเล่พาไปดูด้านบนก่อน
ครับ
เพราะเมื่อกี้ผม
ครับ
เกริ่นมาแล้วว่าตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นที่จอดเรือยอชต์
ครับผมก็จะเป็นสเลปเอ่อจะประมาณได้ห้าสิบลำครับทั้งสองฝั่ง
ไซส์วัด
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
ไซส์
ห้าสิบเลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อที่เรา
จะรวมรวมทั้งจะไปถึงด้านนู้นเลยใช่ครับ
ที่เราไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
The size ประมาณสี่เมตร
อ่า
สี่เมตร but can can have อีสิบห้าอีสิบเมตรจอดนี้ได้
ครับ
อ
อืม
ครับ
ืมอืมอืม
ก็จะประมาณว่าความยาวเรือสูงสุดก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ฟุตครับ
อืม
ครับ
น้ำหนัก สิบ ตัน
เอ่อ
ที่จะเข้ามาได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเจ็ดสิบฟุตเอามาจอดยาวนี่ก็ได้เนี่ย
ก็ใช่จอดได้นะอืม
แล้วก็ตรงฝั่งเนี้ยจะดูเหมือนเหมือนเหมือนว่าจะตื้นแต่ก็คือเราก็ใช้เรือเครนอะขุดลึกลงไป
ครับ เมื่อกี้วัดละ
ห้าเมตร
สามเมตรนี่น้ำ
โอ้เมื่อกี้ใจดี
ครับ
น้ำลงลงนี่สามเมตร
นี่นี่น้ำลงเนี่ย
อันนี้
ใช่
ยังเข้ามาสามเมตรได้
น้ำลงใช่
มีทำบทบทน้ำทุกวันที่นี่ประมาณสามเมตรสี่เมตรจอดเรือนี่สบาย
ครับ
อ่าฮะ
อืม
ไปเราขึ้นไปดูข้าง
เอาละ
ครับผมได้ครับ
บนกันดีกว่า
อยากเห็นแล้ว
ยินดีครับ
นะครับ
โอเค
ไปไปครับท่านผู้ชมครับ
ไปครับ
อันนี้เลยครับ
เขาทำมาตรฐานเลยในพูดดูเป็นสแตนเลส เป็นทางขึ้นบันได
โอ้แน่แน่นอนอ่ะเพราะว่าคุณเบนแกคงออกแบบมาตรฐานจริงๆ
นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องขึ้นขึ้นกับลงสะพานเนี่ยเขาเรียกอะไรต้องขึ้นกับลงตามน้ำได้ด้วย
ใช่ตามน้ำแล้วก็จะมีอ่าลอกเนี่ยขึ้นตามโป๊ะ
นะครับ อ่า เนี่ยไอ้โป๊ะนี่ก็จะลอยขึ้นลงตามน้ำเหมือนกันนะครับ
ขึ้นลงตามน้ำ
คุณโอเล่ครับตรงนี้อะไรนะครับ
ครับผม
ใหญ่มาก
อันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือเดิมของบริษัทที่เราทำข้าวครับผมในตอนแรกเป็นที่รับชมครับ
อ๋ออ่าอ่า ครับ
เอ่อความยาวของท่าเรือเนี้ย jetty เนี้ยก็ประมาณร้อยสิบเมตร
ครับ
ถ้าเทียนายก็จะประมาณร้อยเมตรความกว้างของท่าเรือจะสิบเมตรครับผม
อ่า จุดประสงค์คุณโอเล่จะทำอะไรครับ เป็นกิจกรรมหรือเป็นอะไร
อันนี้อาจจะเปิดรับเป็นอีเวนต์นะครับผมให้เช่าเป็น
อ๋อ
landlord ให้ด้านนอกเขาเข้ามาเช่าพื้นที่อะครับ
เฮ้ยอีเวนต์พวกแบรนด์เรือต่างๆสบายเลย
เดี๋ยวอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ต่อไปแบบเปิดตัวเจ็ตสกี มีงาน
มีงานตรงนี้เลย
อ่า แล้วก็ลงน้ำนี่เลย
ครับ
อ่าลงไปลองเรือโอ้โหสุดยอด
ครับ
เปิดตัวเรือดีมาก
กูด
ที่ผ่านมาก็จัดให้กับทางเทศบาลบางกะดีนะครับแล้วก็ทางจังหวัดปทุมธานีเข้ามาในงานวันลอยกระทงแล้วก็งานวันเอ่อเปิดตัวทางเจสซี่นี้ด้วยครับ
อ่า
โอ้โห
อ่าฮะ ครับผม
มองไปเนี่ยวีสวยมากเลยอันนั้นอะไรคลับเฮาส์
อันนั้นจะเป็นคลับเฮาส์ครับผมสำหรับ
โอ้โห
สมาชิกเข้ามาใช้บริการเราจะมีบริการ afternoon tea ตลอดทั้งวันครับผม
โอ้โห
ไม่ไม่เสียค่าบริการ
เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
สำหรับ member นะครับ
ฮะ
ผมถึงบอกตอนนี้เป็นมารีน่าที่ ต้องไม่ใช่พูดคำว่ามารีน่าที่ใหญ่ที่สุดคือเป็นมารีน่าเดียวในเจ้าพระยา
ในเจ้าพระยาเลยกว่าหนึ่งเดียว
นะฮะ ไปเราเดินไปดูข้างในกันต่อว่าสวยแค่ไหนนะครับ
ครับผม
ไปเราขึ้นไปดูคลับเฮาส์เขาก่อนพี่อุ๊ด
อันเนี้ย
อลังการมาก
อลังการมากโอ้โห
อ๋อแล้ว
เดี๋ยวผมจะบอกว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้มีมารีน่าแบบนี้ได้นะครับคืออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ต้องเอาของพี่อุ๊ดด้วยก็ได้
อืม
ของเฮเว่นหกเก้าของบอลของอะไรส่วนส่วนมาก มันเป็นพื้นที่เช่า
ใช่
ใช่ครับพอเป็นพื้นที่เช่าเนี่ยการลงทุน ที่จะลงทุนหนักๆเนี่ย คนจะไม่ค่อยกล้าทำ
ไม่มีทางนะเพราะว่า
ไม่มีทางกล้าทำเพราะว่า
มันจะไม่คุ้มทุน
มันจะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพื้นที่ของเจ้าของทำเอง ลงได้นะเพราะมันอยู่ยาวนะพี่อุ๊ด
ใช่
นะฮะ
Okay, and just want to let everyone know, if you bring your boat in March, the month of March, we are giving thirty percent discount for one year storage. So this offer is only valid for March.
อืม
Have limit time ไหม
ครับ
Limit time only in March, and you only can pay for one year, but the boat has to come in this month in March.
ก็คือเหมือนเป็นโปรโมชั่นเอ่อตอนที่ก่อนเปิดนะครับผมก็คือในเดือนมีนาคม ถ้าหากว่าทางเจ้าของเรือนำเรือมาเอ่อใช้บริการเราในเรื่องของการจัดเก็บเป็นรายปีจะได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ต้องภายในเดือนมีนาคมนี้อะครับ
ค่าจอดที่นี่
ค่าจอดที่นี่นะครับถ้าเป็นรายเดือนถ้าเป็น non member จะ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อฟุต
สองร้อยห้าสิบต่อฟุต
ครับแต่ถ้าเป็น member จะเหลือ สองร้อย บาทต่อฟุต
โอ้โห
สองร้อยบาทต่อโอ้ก็ถือว่า
ครับ
แม่เจ้าเดี๋ยวก่อน สองร้อยบาทนี่ อย่าง เอส บี เอ็น อย่างหกเก้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่อุ๊ด
ร้อยห้าสิบแล้ว
แล้ว สถานที่แบบนี้
อืม
สองร้อยบาท
เพิ่มอีกห้าสิบบาท
เดี๋ยวดิเป็นเป็น member นะ
อ่าเป็น member ไง
แต่ member ก็เฉลี่ยก็คือเพิ่มอีกเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาทเอง
เออ
ครับแต่
เราได้ความพรีเมียมขนาดนี้
ครับแต่ถ้าอัตรารายปี
อ่า
ถ้าเก็บเรือก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อฟุต
ต่อฟุตต่อปี
ถ้าเป็นรายปีใช่ครับใช่
ต่อปี
อ่า ต่อ
ครับ
อ่
ปี
แต่ถ้าเป็น member ก็จะเหลือ
า
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อฟุต
โอ้โห
ถ้าเป็นรายปีนะครับ
น่าจ่ายว่ะ
ถามคำเดียวว่าจะถูกไปไหน
จะถูกไปไหน
แล้วแรมเล็กจะทำยังไงวะ
เออ ตาย
พื้นที่คลับเฮาส์
อะไรนะสมาชิกใช่ไหมที่ทานฟรี
ครับ
หรือว่าไม่เป็นสมาชิกก็ได้
อ๋ออันนี้จะเป็นเฉพาะสมาชิกอะครับกับทางท่าเรือเราครับผม
สมาชิก คือฟรีเลย
ใช่ครับเออได้ all day เลยครับ
งั้นแสดงว่าจะต้องมีการเป็น member ด้วย
ครับ
Mm.
อ่าคล้ายๆโอเชียนมารีนาก็ต้องมีการเปิด member
มี not pay money for for เอ่อ customer เลย
So this one for m- membership.
ฟรี อืม
Membership pay one year and then they have free use of the lounge, coffee, and they get many discounts in hotels around Thailand and golf course and the gym. Many benefits for being a member at Riverdale
อื
Marina.
มโอ้โห
Member นี่คือใช้ได้ทั้งโครงการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือว่าของโครงการเราอะจะเรียกว่าเป็น Riverdale District นะครับเนื้อที่ก็ประมาณ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ในโครงการเราจะมี
อ่าฮะ เดี๋ยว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 กี่ไร่นะครับ
เอ่อหนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับทั้งโครงการ
อือหือ
ในโครงการ
นี่อันนี้มันหมายพันห้าร้อยมันถึงอ่ามี hotel มี
ครับ
มี golf club มี
hospital
fitness
ครับ
โอ้โหเยอะมาก
แล้วก็หมู่บ้าน
ใช่
จะเป็นอ่าครับ
มีหมู่บ้านมี villa
เอาง่ายๆ ผมว่ามันเป็นเมืองเลยเป็น city
ใช่ครับ จะเป็นประมาณนั้น
อ่าฮะพอกับเมืองทองเอาง่ายๆ
อ่า
เออ
ครับและส่วน
นะครับ
Benefit ในการที่สมัครเป็น member กับเราก็จะได้รับส่วนลดในการใช้เอ่อ freeway ของ Golf Club ทั้งสองที่นะครับจะเป็น
อืม
Riverdale Golf Club กับบางกอก Golf Club จะได้ส่วนลดประมาณเอ่อ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับโอ้โหเยอะ
แล้วก็จะได้ผู้ติดตามมาด้วยประมาณ ห้า คน
อ่า
ครับผม แล้วก็จะได้รับส่วนลดจากเอ่อ
ได้แล้ว
Riverdale Resident กับเอ่อ Park Riverdale เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในส่วนลดของราคาบ้านนะครับผม
อืม อืม
ครับเพราะบ้านก็
ก็คือมีโครงการบ้านด้วย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโครงการภายภาคหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างเช่น
อ่า
อย่างตรงนี้นะครับ พื้นที่ว่างเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีโชว์รูมเรือ
ครับ
มีโชว์รูมเรือ
อ่า มีโชว์รูมเรือ
มี Chris Craft
คริสคราฟ
คริสคราฟ คริ
Chris Craft
ครับ
สคราฟแบรนด์เรือ
คริส
Martini.
ใช่ไหมอืม
แบรนด์เรือคริสครับอ้าวจะแบรนด์เรืออะไร เราพาไปดูเรือหรูด้วยกันมาคริสคราฟคริสคราฟเนี่ยก็จะเป็นของ
<laughs>
ก็พูดง่ายๆว่าอาซิมุตเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายคริสคราฟด้วย
หันมาขายเรือเล็กแล้ว
ขายเรือเล็ก ขายเรือหรูนะครับ
โอ้
อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆรู้จักคริสคราฟกันไป แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่า Riverdale เนี่ย มีที่จอดเรือแบบไหนยังไงบ้างอีก
โอ้โหใจร้อนแล้วเนี่ย
ใจร้อนอยากไปดูไป
พันห้าร้อยไร่มีอะไรบ้าง
อ่าพันห้าร้อยใหญ่มากเราไปดูไปเดิน
ใหญ่มากใหญ่มาก
ครับ
ต่อไปเลยครับ คุณแนะนำหน่อยครับ
Okay.
เหมือนรีสอร์ทไหมพี่อุ๊ด
ใช่มันคือมันมีสถานที่นั่งยืนคือพักผ่อนได้เลยมองวิวแม่น้ำได้โอ้โห
มันรีสอร์ทอะ เอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นแรมตาอูดเนี่ยพื้นที่อยู่เท่าไหร่
เอ่อจะบอกว่าเป็นเทียบเท่านะ
กี่ไร่กี่ไร่
กระถิงนี่
ไม่เอากี่ไร่ดิ
ห้าไร่
ห้าไร่เพราะฉะนั้นทุกอนูของพื้นที่เป็นแรมอย่างเงี้ย
อันนี้
จอดเรือหมด แต่นี่คือเขาจะมีพื้นที่สีเขียวนะ
อื
อ่าให้ดูสวยๆ
ม
จัดอะไรแบบสวยๆ เพราะฉะนั้นความเป็นพรีเมียมมันเกิดที่นี่พี่อุ๊ด
มากมากอ่ะ
ใช่ไหม ดูแล้วมันพรีเมียมไหม
มากมากเลยอ่ะ
อ่า
คือคือมันต้องเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบเกิดใหม่ในแม่น้ำเลยดีกว่า
ใช่
อืม
อ๋อ ต้องมีลงทะเบียนแต่รู้สึกห้อง
ใช่ครับ register
ลงทะเบียนจะเย็นกว่าห้องนู้นนะ
<laughs> โอ้โห
โอ้ สวัสดี
อ่
เออ
ครับ
า
ลงทะเบียน
ใช่
นี่ริเวอร์เดล
อืม
ห้องลงทะเบียนนะครับ จุดลงทะเบียนสำหรับเอ่อเจ้าของเรือที่จะมาใช้บริการกับ
อ่ะ
Riverdale Marina
หมายถึงว่าทุกครั้งหรือว่ายังไง
อ๋อเฉพาะครั้งแรกครับผมมาสมัครเป็น
ครั้งแรก
member แล้วส่วนครั้งต่อไปก็สามารถโทรแจ้งล่วงหน้าว่าจะนำเรือเข้าหรือนำเรือออกทางเราก็จะจัดเตรียมบริการไว้ให้ครับ
อ่า อืม อ่าฮะ
อ๋อ
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆมันเป็น step พี่อุ๊ด
ครับ
คนหน้าใหม่ๆมาต้องมาเจอที่ห้องลงทะเบียนก่อน
ทีนี้ เรา
ครับใช่
พอลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วมึงก็ไปอยู่ห้อง member นู่น
อ่า
ครับใช่
เราเริ่มเราเริ่มมีเป็น member แล้ว
ครับ
This one we have like here.
อืม
Type in here.
อ่านี่คือลงทะเบียนนะฮะ
อ่า
อ๋อมีภาษาไทยให้ด้วยอ๋อเขาก็มีข้อกำหนดต่าง
อืมถ้าสมมุติว่าเป็น member แล้วค่าจอดเรือต้องจ่ายรายเดือนด้วยไหมจ่ายครับอันนี้คือ
อ๋อ ครับมีมีมี
member การใช้สถานที่
ครับ
นะครับแต่ว่าค่าจอดก็คือ
ๆต่างหาก
เหมือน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 โรงจอดอะเอาง่ายๆเหมือนเช่าโรงจอดอะ
อ่าแต่ ก็ก็ก็ต่างหาก
อ่าฮะเพราะ ramp ปกตินะครับอย่างของพี่อุ๊ดก็เหมือนกันโรงจอดก็คือมีการเก็บค่าจอดแล้วก็ค่าขึ้นลงนั่นก็คือเสียอีกรอบหนึ่งค่าล้างเสียอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่าแล้ว
ใช่
member ที่นี่ต้องเสียค่าล้างค่าลงอะไรไหม
อ่าจะมีอัตราที่เอ่อถูกกว่าใช่ครับจะมีอัตราที่ถูกกว่า
ถูกกว่าปกติ อ่า
พอเป็น member แล้วเราจะได้ทุกอย่างเนี่ยที่ลด
ได้ได้สิทธิ์อ่าได้ได้
discount เข้า
ใช่
ลด
มาอ่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่เป็น
อ่า
member เอาเรือมาจอดอย่างเดียวได้ไหมครับ
ก็จะมีราคาที่เป็นของ non member อีกราคาหนึ่งครับ
อ่าเป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่จะเป็นอีกอัตราหนึ่งครับ
Uh, one rate, and then we have the area for non-member too.
อ่า
This is the, this is the members lounge, but non-member we have the area here, and we're going to put some table and chairs outside too.
อืม อืม
So we mix for member and non-member, everyone sabai sabai.
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
เดี๋ยวเราไปดูเลย
ได้ครับ
เราไปดูกันต่อ
อยากเห็นแล้วมันใหญ่แค่ไหน
น่าทึ่งไหมพี่อุ๊ดน่าทึ่งมากนะครับว่ามันจะมีอยู่ในอย่างนี้อยู่ในเจ้าพระยา
มัน แล้วมันสะอาดมันปลอดภัยมียาม
ใช่ อืม
คือพูดง่ายๆอะว่าอ่าที่จอดอ่ามารีน่าในประเทศไทยคือถูกย่อมาจากเจ้าพระยาแล้ว
ใช่ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าแรมกับมารีน่าต่างกันเห็นไหมครับดูความอลังการของมารีน่าไปดูกันต่อครับ
อืม ฮะ
Let's go.
เฮ้ยโอ้โหใหญ่มาก
The ramp you can see is six meters wide.
six เมตรหกเมตร
โอ้หกเมตร
I see hook me.
กว้างมาก
โอ้โห
โอ้
เป็นแรมที่กว้างมาก
เอาง่ายๆว่าดูแล้วเนี่ยขึ้นเรือยอชต์ได้นะเนี่ยพี่อุ๊ด
ใช่ก็ก็ก็คือเนี่ย
เรือยอชต์กว้างเท่าไหร่พี่อุ๊ดบีม
อ่าแล้วแต่ไซส์นะ
เอาเนี่ยไซส์สี่สิบกว่าเนี่ย
โอ้ก็น่าจะเข้าได้เลยนะหกห้าเมตรกว่ากว่า
ห้าเมตร ห้าเมตร
Five minutes.
ห้าเมตรห้าเมตรอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นผมจะพูดต่อนะครับอย่างนี้ว่า
อ่านิดนิด
ด้วยความกว้างของมันขึ้นเรือยอชต์ได้เนี่ย มันสามารถขึ้นมา service เรือยอชต์ได้
อืม
ถูกไหมพี่วุฒิเพราะฉะนั้นคนที่จอดเรือยอชต์มันก็ต้องมีวันที่ต้องยกขึ้นมา
อืม
service ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ยังรองรับการ
อืม
service เรือยอชต์ด้วย
ซึ่งในอนาคตจะมี shower lift หรือเปล่า
Uh, this one coming later. Maybe we have travel lift coming.
โอ้ย
ทีหลัง <laughs> เฟสต่อไป
กำลังจะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยอ่าต่อไปเนี่ยก็จะมี shower lift ซึ่งอุ้มเรือเลย
อุ้มเรือ
เฮ้ยในเจ้าพระยามี shower lift อุ้มเรือ
อ่า
อืมซึ่งเราสามารถมาวางบน stand ได้โอ้โหสุด
ใช่
And then I'll show you the pressure wash over here, this area.
ไอเรือล้างเรือ
อืม
So this is the pressure wash area here, around here. And you can see
อืม
we are very environmentally friendly and follow international clean marina. We are very environmentally friendly, but we have the drainage system around the outside of the
อ่า อืม
pressure wash. So this means when you wash your boat and everything, the oil and everything come from the hull, it's gonna go into the drainage system here. It's not gonna go into the environment. So we are safe and want to keep the environmentally friendly marina. Plus we have um, a drainage system all around the outside of the hard stand, which means that no, nothing from the hull of the boats will go into the environment.
And you have water treatment system?
We have a water treatment system which is actually recycled treatment. We get the water from the river, we use the water, then we treat the water, and then we put it back in the river. So we are use re-, renew-, renewable energy.
ทาง Riverdale Marina เราอะนะครับ ได้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับการดูแลรักษาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่า
เอ่อตรงบริเวณที่เห็นเนี่ยเป็นบริเวณล้างเรือ
ล้างเรือ อ่า
เอ่อสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งคราบน้ำมันจากบนเรือที่ที่มาพื้นที่เนี้ยก็จะลงตามท่อเดนนี้ทั้งหมด
อือฮึ ตามท่อ อ่า
ครับ ซึ่งก็จะไหลไปอยู่จุดที่เราจะบำบัดน้ำใช่ครับ
อ๋อ มีที่บำบัดตรงนู้น
จะมีการแยกคราบน้ำมันแยกเอ่อคราบสิ่งสกปรกก่อนที่จะปล่อยลงสู่เจ้าพระยาครับผม
อ่า อ่า อืม
นั้นแล้วก็
ก็น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะคน
มาตรฐานใหม่ของเป็นสมาคมเอ่อ
อ่า
เอ่อมารีน่า
ครับ
ทั่วโลกนะฮะตอนนี้
ครับ นะครับ ไป
อืม
ดูโรงจอดใหญ่มาก สูงปี๊ด
Okay, so for the boats on the hard stand, we can get up to one hundred boats.
อืม
And then you can see we have a roof cover. We made the roof seven point five high. That goes down to seven meters.
อืม
The reason why we made it this high is because if boats have long antennas, big radars, have, um, have accessories on the roof of their boat, we-, they don't have to take it down or fold it down. It's easily that we can accommodate the boat inside the shed.
โรงจอดใหญ่มากพี่อุ๊ด
How long high
เจ็ดเมตรครึ่งพี่
เจ็ดเมตรครึ่ง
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 อ่า
เจ็ดจุดห้า เมตร
โครงสร้างดีมากบอกให้เลย แข็งแรงมากนะพี่อุ๊ดนะโครงสร้าง ดูการออกแบบโครงสร้างเขา
คือ
คือไม่ได้ช่างแบบเอามาต่อต่อกันเองใช่ป่ะ
ไม่ คือถูกเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะสำหรับโรงจอดเรือจริงๆ
อ่า ถ้าดูอย่างนี้แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเหล็กตามใจฉัน เชื่อมแม่งก็เชื่อมตามใจฉัน
<laughs>
มีเหล็กเหลือกูก็ต่อไปเรื่อยๆ
เอ๊ะ
ส่วนมากเหมือนแหลมใครวะ
มึงกูกำลังจะบอกว่ามึงเหมือนมึงว่าใครวะ
<laughs>
<laughs> โอเค
ที่เนี่ยเขามีโรงซ่อมอยู่ตรงนู้น
อืม
นะครับ มีกี่โรงครับโรงซ่อม
อาจะเป็นโกดังคู่เลยครับ
โกดังคู่
สองโกดังใหญ่ๆเลย
ใช่ครับ เพราะว่าจะมีทั้งดูแลเรื่องของเครื่องยนต์เรือบริการเรือตกแต่งเรือหรือไม่ก็แม้กระทั่งทำสี
อ่าฮะ
ติดอุปกรณ์ต่าง
ใช่ครับใช่
อืม
ครับ
ๆคือพูดง่ายๆว่าตรงนี้ก็คือจอดเรือ
ครับ
ล้างเรือ มีที่ซ่อม
ครับ
ไม่ได้ว่าทำ
คือจะไม่ให้ปนกัน
อ่าไม่ใช่
ใช่
one stop service เหมือนแรมใครบางคน
One stop service <laughs> ก็คือต้องบอกว่าเขามีการบริหารจัดการที่แยกเป็นส่วนๆนะพี่วุฒินะ
ใช่
คือไม่งั้นนะนะครับ ช่างที่มาซ่อมเรือ มันก็จะอยู่เรือติดๆกัน มันจะไม่เกิดไม่เกิดความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า
อืม
ครับ
โดยปกติแล้ว เขาไม่ได้ให้อยู่ดีๆใครจะขึ้นเรือไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยให้มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเรือ เพราะฉะนั้นอยากซ่อมอยากเมื่อฉะนั้นเข้าไปอยู่ในโรงซะ
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็ยังถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย
คือจอดอย่างเดียว
อ่า ก็จะมีอย่างเมื่อกี้ก็จะมีคนคอยเดินไปเดินมาอยู่ตลอดเลยที่นี่
อ่า ก็จะไม่คือไม่ง่ายว่าล้างเรือเหมือนเดิมไม่ได้ละไอ้ one stop service อะมาล้างตรงนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ จะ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 ลากสายมาล้างอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องไปล้างตรงนู้น
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปล้างเป็นที่
ครับ
อ่า แล้วก็เอามาเก็บ
ซ่อมติดวอลก็ไปเป็นในโกดัง
ใช่
โอ้โห
นะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือสามารถมาใช้บริการได้แล้ว
ครับผมมาได้แล้วครับ
นะครับ คือโอเคว่ามันยังไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของการบริการนี้ให้บริการได้แล้ว
ให้บริการแล้วครับผม
เริ่มแล้ว เออคือเริ่มเริ่มใช้งานได้แล้วอ่ะ
อ่า
ครับใช่
อ่า อ่าอ่า มันจะค่อยๆพัฒนานะครับ เหมือนแรมพี่อู๊ดเนี่ย อ่ะ ผมยกตัวอย่างแรมพี่อู๊ด เอา เอส บี เอ็น ก็ได้ เอาอะไรก็ได้
อืม
กี่ปีพี่อู๊ด
โอ้โหกว่าคือก็คือเริ่มจากเนี้ยแต่ว่าไม่ได้อลังการขนาดนี้ก็คือจะเป็นโรงถ้าทำแดมทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นโรงแรกมีเรือจอด
อ่า
อืม
เพิ่มโรงที่สองที่สามแต่อันนี้ใช่แต่อันนี้คือก็คล้ายๆกันแต่เขาใหญ่มาก
อ่า ค่อยๆขยาย อ่า อันนี้ อ่า คือเขาทำตูมใหญ่มาแล้วจะค่อยๆขยาย ขยายขยาย
ยังขยายต่ออีก
ขยาย อ่า
อืม
นะครับ การทำแรมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือน้อยมากที่แบบลง เจ็ดร้อยล้านตูมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
อืม
นะครับ
โอเค
กี่ร้อยล้านแล้วครับ
<laughs>
ไป
แล้วข้างนอกมันมาจากทางจากกรุงเทพมามันเป็นยังไงบ้างครับ
เออเออไม่ได้ถามนี่พี่อาร์ตถามดี
อ๋อ ครับก็คือเข้ามาทางถนนติวานนท์นะครับผมเอ่อใช่ลงทางด่วนจะเป็นศรีสมาน
ติวานนท์
ศรีสมานแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางเอ่อสี่แยกสมเด็จแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา ครับก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นเอ่อริเวอร์เดลกอล์ฟคลับอยู่ด้านซ้ายมือ
อืม
ซึ่งอยู่ติดกับเดอะไนน์ติวานนท์อันนั้นคือโปรเจกต์ของเราทั้งหมด
เดนนายก็คือของที่นี่ด้วยเลยโอ้โห
โครงการเดียวกันทั้งหมด ใช่ครับ
ใช่
แล้วที่จะเปิดก็จะเป็นเอ่อประมูลรถเอ่อ
อลังการ
อืม
แอปเปิล
อ่า
ครับผมก็จะอยู่ด้านหน้าโครงการเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็จะอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันทั้งหมดเลยอืม
วันนั้นผมมาทีนึงแล้ว ผมก็ลองขับรถมาก็ไม่ได้ยากอะไร ไม่หลงไม่หลง
อืม
อืมครับ
พอได้อยู่ โอเควันนี้ เป็นไงบ้างพี่อุ๊ดความอลังการที่ผมพามาดูวันนี้
สุด
สุด
เจ้าพระยาตอนนี้ที่นี่สุดเว้ย
สุดที่สุดแล้ว
อืมคือเดี๋ยวแล้วพี่ที่บอกว่าว้าวก็คือมันสามารถขึ้นเอ่อขับเรือขึ้นเหนือไปได้ซึ่งซึ่งซึ่งที่เราชอบไปกันอ่ะ
อืม อืม
ขึ้นเหนือสวยมากนะ
นะครับ
อืม
ท่านเจ้าของเรือยอชต์นะครับ ที่พัทยาท่านจะไม่ได้เที่ยวแค่เกาะครามอย่างเดียวแล้วนะครับ
ถูก
<laughs> ซื้อเรือยอชต์มาเที่ยวแต่เกาะครามวิ่งเข้ามาเจ้าพระยานะครับ ไปดูช้างอาบน้ำกินข้าวริม
ใช่
ร้านอาหารริมเจ้าพระยาเยอะแยะเลย
ดูวัดต่างๆอืม
ใช่นะครับ มาเที่ยวกันได้สำหรับเรือยอชต์และเรือเล็กก็สามารถจอดที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
วันนี้ขอบคุณคุณโอเล่มากครับ
ครับ
ครับ
คร
ขอบคุณคุณเบนมาก
ยินดีครับขอบคุณ
ับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับอืม
ครับผม แล้วเจอกันใหม่วันเปิดตัวที่นี่นะครับ เดี๋ยววันไหนเขามี
อืม
งานเปิดตัวใช่ไหม
แกนโอเพนนิ่ง
ครับผมใช่
คุณโอเล่ อ่า grand opening เราจะมาเผือกกันใหม่นะครับผมวันนี้บ๊ายบายคร
อืม ครั
บ
ครับผมครับ
ับบ๊ายบาย